เสียบรายการแทนหม่ำ งานเข้าโดนเป็ดเชิญยิ้มงอน ตลกรุ่นใหม่ฮอตมาก เสียบรายการแทนหม่ำจ๊กมก โลดแล่นอยู่ในวงการมานานสักพักแล้วสำหรับนายเดอะคอมเมเดียนหรือนายมงคลสะอาดบุญยพัฒน์ปัจจุบันขึ้นแท่นเป็นตลกหนุ่มสุดฮอตแห่งยุคไปแล้วเรียบร้อย ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง และก่อนหน้านี้เขาได้ถูกวางตัวแทน ตลกดังรุ่นพี่หม่ำจ๊กมก ในรายการชิงร้อยชิงล้าน ทางช่อง Workpoint งานเข้าโดนเป็ดเชิญยิ้มงอน เพราะไม่มีเวลาไปอัดรายการ ก่อนบ่ายคลายเครียด ล่าสุด นายก็ได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ประเด็นดังกล่าว ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม โดยมีหนูแหม่มสุริวิภาเป็นพิธีกร เห็นว่ามีประเด็นดราม่ากับอาเป็ดเชิญยิ้ม รักกันดีปกติครับ แต่อาจจะมีน้อยใจบ้าง เรื่องของการทำงาน ผมก็มีไปกราบอาแล้ว ผมทำงานถ่ายรายการคนทำงานจะรู้อยู่แล้ว ว่าวันจันทร์ถึงศุกร์คือมีถ่ายรายการ พอผมเข้ามาอยู่ตรงนี้ เวลาจะไปถ่ายรายการให้อา มันอาจจะชนไปบ้าง ไม่ไปบ้าง อาเขาเลยรู้สึกว่าไม่ไปให้กันเลย แต่ผมก็มีโอกาสเข้าไปกราบอาเป็ดและอธิบายให้ฟังแล้ว